เท่านี้ค่ะเราก็จะได้แกงจืดผักขมที่ว่าไม่ได้ขมสมชื่ออีกต่อไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็มีเมนูต้มจืดผักขมมาฝากค่ะ เราจะต้มผักขมของเรายังไงให้อร่อยพร้อมสูตรหมูบะช่อนุ่มๆหอมๆเหนียวเด้งค่ะ ผักขมเป็นผักที่ราคาถูกและปลูกง่ายมากๆ สามารถนำมาทำเมนูได้หลากหลายค่ะ วันนี้นะเป็นอีกหนึ่งเมนูค่ะจากผักขม ผักขมเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีทั้งสองแบบนะ แบบผักขมไทยของเราเนี่ยค่ะ ผักขมบ้านๆแบบเนี้ย มันจะมีแบบใบเล็กและใบใหญ่นะ ไอเนี้ยของอุ๋ยอ่ะมันจะเป็นต้นเล็กค่ะ เป็นใบเล็กนะ แล้วมันก็จะมีแบบใบใหญ่นะ สำหรับใบเล็กเราก็เด็ดทั้งใบใช้ได้เหมือนกันเลยนะ แต่หลายๆคนทำออกมาแล้วทำไมถึงมีรสชาติออกขมแล้วไม่อร่อยมาค่ะ วันนี้อุ๋ยก็มีเคล็ดลับค่ะ ต้มให้ผักขมเปลี่ยนเป็นผักหวานไปเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นนะว่ามันจำนวนเนี้ยเยอะ แต่พอเราต้มมาแล้วอ่ะมันจะหดเหลือไม่เยอะนะคะ ประมาณสักสองกรัมหรือสามกรัมเนี่ยค่ะ แล้วก็กระเทียมพริกไทยและรากผักชีค่ะ กระเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะ รากผักชีสองต้น พริกไทยค่ะตามชอบ เราจะมีสองส่วนค่ะ และส่วนที่สองจะเป็นกระเทียมจีนปอกเปลือกแล้วบุบให้พอแตกค่ะ หมูสับติดมันสามร้อยกรัมค่ะ แครอทสับ ไข่ไก่ เราไปทำกันเลยค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดเลยค่ะ เราจะยังใช้น้ำไม่เยอะนะ ซื้อมาเราไม่ทราบว่าถ้าเขาหดมาแล้วมันจะเหลือเท่าไหร่นะ บางทีอ่ะบางคนไม่เคยทำอย่างเงี้ย ใส่น้ำเยอะเลยเพราะเห็นผักเยอะ แต่พอต้มมาแล้วอ่ะน้ำเยอะผักน้อยเลยค่ะ วันนี้ค่ะเราจะใช้เป็นซุปก้อนนะ ให้เราใส่ซุปก้อนลงไปเลยค่ะ เป็นผักที่มีวิตามินค่อนข้างที่จะสูงค่ะ แล้วเราใส่กระเทียมจีนที่เราบุบพอแตกนะใส่ลงไปเลยค่ะ และตามด้วยผักขมค่ะ สำหรับใครยังไม่เคยแกงนะจะกะน้ำไม่ถูกค่ะ แม้แต่คนที่แกงแล้วก็ยังจะกะน้ำไม่ถูกนะว่าต้องใส่น้ำประมาณไหน ก็ให้เราค่อยๆใส่ก่อนค่ะ ใส่น้อยๆก่อนค่ะ ให้เราค่อยๆใส่ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเขาจะยุบตัวนะ ผักขมมาส่วนใหญ่แล้วว่าเวลาคนต้มอ่ะคิดว่าผักเขาสลดแล้วใช้ได้ มันเลยทำให้ยังมีรสชาติออกขมอยู่นะ เราต้องต้มผักของเราค่ะ ให้สุกสุกและนิ่มเลยค่ะ จากชื่อผักขมจะกลายเป็นผักหวานทันทีนะ นี่คือเคล็ดลับเลยนะ เราจะต้องต้มผักขมของเราให้นิ่มค่ะ ผักขมที่อุ๋ยใส่อ่ะล้นหม้อเลยแหละค่ะ หลังจากเขายุบตัวลงแล้วเห็นปะน้ำก็จะไม่เยอะพอดีเห็นไหมอุ๋ยถึงบอกว่าให้ค่อยใส่น้ำเดี๋ยวถ้าน้ำเราไม่พอเราค่อยเติมน้ำได้นะ ไม่เป็นไรนะในส่วนของน้ำเนี่ยให้เราใช้น้ำน้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมทีหลังได้ค่ะ ตั้งทิ้งไว้แบบนี้เลยค่ะ ให้ใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อนค่ะ ช่วงที่เรารอนะ เราก็มาทำส่วนของหมูบะช่อกันค่ะอุ๋ยเชื่อว่าหลายคนคงจะไม่ทราบนะ ส่วนใหญ่แล้วก็คือจะใส่หมูใส่อะไรเรียบร้อยแล้วก็ใส่ผักปิดท้าย เขาสลดแล้วก็เอาขึ้นเลย แล้วจะทำให้เราทานเราไม่ค่อยอร่อยนะ ให้ต้มทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ ต้องต้มให้นิ่มค่ะ ถ้าถึงจะหวานนะ แล้วเราก็มาทำส่วนของหมูบะช่อค่ะ ก็จะใส่พริกไทย อันนี้เด็กน้อยทานด้วยก็จะไม่ใส่เยอะเนาะ ตำพริกไทยให้ละเอียด แล้วก็รากผักชี แล้วก็กระเทียมค่ะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราตำนะ สามเกลอของเราเสร็จแล้วนะ ตักขึ้นมาเลยค่ะ และนำหมูของเราค่ะ มาตำค่ะ นี่ค่ะ เราจะตำให้หมูของเรานะ เหนียวก่อนค่ะ ตอนเราตำใหม่ๆค่ะ เขาจะตำง่าย นี่เขาเริ่มที่จะหนืดขึ้นแล้วนะ หลังจากที่เขาหนืดแล้วค่ะ ให้เรามาใส่ส่วนของสามเกลอค่ะ ลงไป ซอสหอยนางรมค่ะ หนึ่งช้อน ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาว ครึ่งช้อน ซอสฝาเขียวค่ะ ครึ่งช้อน ช้อนครึ่งช้อนที่พูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือจะเป็นช้อนโต๊ะนี่นะ ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ ใส่เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วให้เราใช้ช้อนนะ คลุกเขาก่อนค่ะ แป๊บหนึ่งนะ แล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวโพดค่ะ อันนี้ปกติก็คือหลังจากที่อุ๋ยตำเสร็จแล้วอุ๋ยก็จะเอามาผสมข้างนอกนะ อันนี้อุ๋ยก็ไม่อยากล้างอุปกรณ์เพิ่ม อุ๋ยก็ผสมลงไปในครกของอุ๋ยเลยค่ะ นี่ค่ะ แป้งข้าวโพดสักหนึ่งช้อน นี่ค่ะ เพื่อนๆคนไปสังเกตดูเลยค่ะ ว่าเขาจะหนืดขึ้นมากเลยนะ และคนยากค่ะ นี่เลย มาต่อด้วยไข่ค่ะ ใส่ไข่ลงไปเลย แล้วเราก็เคล้าเลยค่ะ หลายๆคนมองแล้วนะ มันจะเหมือนแบบเป็นน้ำน้ำเลยเห็นไหมคะ จากที่หนืดเมื่อสักครู่นี้จะเป็นน้ำเลยเห็นไหมคะ เมื่อกี้เหนียวหนืดคนไม่ไปละ อันนี้จะเป็นน้ำเลย ไม่ต้องตกใจอะไรเลยค่ะ ให้เราคนไปเรื่อยๆ หรือใช้วิธีการตำได้เหมือนกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อุ๋ยลืมใส่น้ำตาลทรายนะ ไม่เป็นไรค่ะ ใส่ตอนหลังได้นะ ครึ่งช้อนค่ะ แล้วเราก็ตำเลยค่ะ พอดีแตะชิมดูแล้วว่ามันขาดอะไรค่ะ น้ำตาลทรายนี่เอง หลังจากที่อุ๋ยตำเขาก็จะหนืดขึ้นเลยค่ะ จากที่เป็นน้ำนะ นี่ค่ะ เขาก็แห้ง เห็นไหม หนืดขึ้นทันที มันจะทำให้หมูของเรานะ นุ่มและเด้งนะ ไม่แข็งกระด้างค่ะ เดี๋ยวเราจะคนส่วนผสมที่เป็นน้ำตาลทรายเมื่อสักครู่นี้ให้มันละลายก่อน ลืมน้ำตาลทราย นี่ค่ะ เมื่อเรามาทุกอย่างเข้ากันแล้วนะ เราจะค่อยมาใส่ส่วนของแครอททีหลังค่ะ เราจะไม่ใส่แล้วตำไปพร้อมกันนะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวแครอทจะช้ำค่ะ แครอทที่อุ๋ยใช้เนี่ยก็ประมาณสัก ห้าสิบกรัมได้นะนี่ค่ะ หรือประมาณสี่ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็เคล้าเลยค่ะ ให้เข้ากัน หนืดเลยเห็นไหม บอกเลยค่ะว่าสูตรนี้เหนียวเด้งค่ะ นี่ค่ะทีนี้เราก็มาดูในส่วนของหม้อน้ำแกงของเราที่หม้อที่เราต้มผักขมนะเห็นไหม เขาจะหดเหลือเท่านี้เองค่ะไม่เยอะนะ เสร็จแล้วค่ะให้เราเติมน้ำนะเพื่อที่จะให้ได้ปริมาณที่เราต้องการเลยค่ะ ให้มีน้ำแบบนี่ประมาณนี้นะ ปริมาณน้ำนี่ใครชอบน้ำเยอะก็เติมลงไปได้เลยนะอุ๋ยว่าประมาณนี้กำลังดีเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรารอให้น้ำกลับมาเดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะนี่ค่ะเมื่อผักกลับมาเดือดอีกครั้งให้เราหรี่เป็นไฟอ่อนค่ะให้เขาค่อยๆเดือดนะแล้วเราก็มาปั้นส่วนของหมูใส่ลงไปเลยค่ะ ให้เขาค่อยๆสุกค่ะ การที่เราใช้ไฟอ่อนในการต้มนะมันจะทำให้หมูคายความหวานนะออกมาค่ะ ใส่เลย แล้วค่อยๆให้เขาสุกนะเขาเริ่มเดือดแล้วมีฟองค่ะช้อนฟองออกเลย แล้วเราก็จะมาปรุงรสค่ะด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะใส่เลยค่ะ เพื่อให้น้ำแกงของเรานะมีรสชาติที่กลมกล่อมขึ้นค่ะ เท่านี้ค่ะเราก็จะได้แกงจืดผักขมที่ว่าไม่ได้ขมสมชื่ออีกต่อไปแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ